นะครับ ตอนนี้เสียง เครื่องสั่นออกท่อเลยนะ อาการนี้ก็น่าจะมีระบบ แก๊สมีปัญหาอยู่ เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราพา ฮอนด้า City นะครับ เป็น City สองพันสิบสอง cng โรงงาน คันนี้ก็มาจากสุวรรณภูมินะครับ สอบถามลูกค้าตอนมาอาการเป็นไงครับลูกค้า
เอ่อเครื่องสั่นสั่นมากเลยครับ วิ่งไม่ออก กดเข้าไปไปแต่รอบแต่เครื่องไม่วิ่งไม่เอยรถไม่วิ่งไม่อะไรเลย
ครับ หลังจากตอนนี้เราแก้ไขแล้วเป็นไงบ้าง
หลัง โอ้โห ยังกันได้รถใหม่เลยครับ ตกใจเลยครับ ว่า ตกลงนี่มันรถเก่าหรือรถใหม่ครับเนี่ย
อาการสั่นไม่มีแล้วนะ
อาการสั่นไม่มีแล้วครับ ตอนนี้นิ่งเครื่องยนต์นิ่งสนิท ดีดีมากเลยครับ
ครับ แล้วตอนเหยียบเป็นไงครับ
ตอนเหยียบโอ้โหกำลังมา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 เต็มเลยครับ
มาเต็มเลยนะพุ่งเลยนะ
ฮะ พุ่งพรวดยังกับยังกับไปทำเครื่องมาใหม่ฟิตเครื่องมาใหม่เลยครับ
อ่าโอเค ตอนนี้ถือว่าเรียบร้อยนะผ่านแล้วนะลูกค้า
ครับผมโอ้ขอบคุณมากครับช่างอเนก
โอ้
เรียนเรียนเรียนเชิญนะครับ ถ้ารถท่านมีปัญหา City cng ถ้ามีปัญหา เชิญเอ่อมาขอคำปรึกษาจากช่างอเนกได้เลยนะครับ ผมแนะนำเลยครับ
อ่าโอเค ก็ขอบคุณลูกค้าจากสุวรรณภูมินะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คันนี้เป็น ฮอนด้า City โฉมปี สองพันสิบสอง เป็น cng โรงงานจากสุวรรณภูมินะอาการเครื่องสั่นมากนะน้ำสั่นมากเลย เครื่องก็ได้ยินเสียงท่อมาด้านหน้าเลย เดี๋ยวไปฟังเสียงท่อนิดนึง อืมนะครับ ตอนนี้เสียง เครื่องสั่นออกท่อเลยนะ อาการนี้ก็น่าจะมีระบบ แก๊สมีปัญหาอยู่ เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาล้างหัวฉีดนะครับ เป็นของ ฮอนด้า City นะครับ คันนี้เป็น cng โรงงานก็มาจากสุวรรณภูมินะครับวันนี้นะ ก็ มากับอาการเครื่องสั่นออกท่อนะ ลูกค้าบอกว่าเข้าศูนย์มาเปลี่ยนหัวเทียนมาแล้วยังไม่จบนะ ศูนย์บอกว่าไม่มีปัญหานะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ปัญหาของมันคืออะไร จะเริ่มล้างแล้วนะครับ โอเคครับ เริ่มล้างแล้วนะครับ หัวก็ใสดีนะ ตะกอนก็มีขี้ผงออกมาบ้างนิดหน่อยไม่เยอะไม่เยอะแต่น้ำใสเลยล่ะ มีตะกอนเป็นขี้ผงออกมาอยู่นิดเดียว โอเค การล้างก็เป็นการล้างด้วยระบบฟลัชชิ่งนะครับ ใช้น้ำยาล้างหัวฉีดโดยเฉพาะเข้าไปล้างภายในหัวฉีดนะครับ นำพาสิ่งสกปรกมา น้ำก็เริ่มคล้ำขึ้นมานิดนึง นะครับ แต่ไม่มีรั่วนะครับตอนนี้เออ ก็ถือว่าโชคดีที่หัวไม่รั่วนะโอเค เดี๋ยวเราจะล้างกันอีกสองรอบนะครับ เราจะล้างกันสองรอบนะครับสำหรับน้ำที่หนึ่งรอบละร้อยห้าสิบครั้งเป็นสามร้อยครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนล้างน้ำที่สองต่อนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นการล้างน้ำที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ไม่ยังไม่มีหัวรั่วนะครับ ล้างมาก็ดีขึ้นละ น้ำใสขึ้น หัวฉีดก็ทำงานได้ดีอ่ะมีหัวหนึ่งนะครับ หยดหน่อยๆเห็นไหม
ฮะ
หัวหนึ่งหยดแล้วก็หาย เริ่มอาการไม่ค่อยดีนะครับ หัวหัวหัวฉีดที่หนึ่งหัวนี้นะ
ครับ
เมื่อกี้มีหยดลูกค้าเห็นประทันบ้างไม่รู้
ทันทันอยู่
อ่าโอเค เดี๋ยวเราล้างไปอีกสองรอบนะครับสำหรับน้ำที่สองก็รอบละร้อยห้าสิบครั้งเป็นสามร้อยครั้งเหมือนเดิมแล้วเรามาดูว่าหัวหยดยังมีปัญหาอยู่หรือเปล่านะ ตอนนี้น้ำที่หนึ่งที่เราล้างไปก็มีตะกอนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มีตะกอนค่อนข้างเยอะ ก็เฉลี่ยแล้วตะกอนก็อยู่ทั่วๆ ก็แสดงว่าออกมาก็เท่ากันแทบทุกหัวนะความสกปรก โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนล้างน้ำเสร็จครับ ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามา test รั่วนะครับคันนี้เป็น ฮอนด้า City จากสุวรรณภูมินะครับ เราล้างหัวฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามา test รั่วกันหน่อย โอเคครับ ไม่มีรั่วครับ เดี๋ยวเราไป test รถกันครับ